สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เบิ่งมื้อนี้บานเย็นพาเพื่อนๆออกมาชมทะเลค่ะ ทะเลทางเอือเหลียวเกาสงค่ะ เบิ่งบรรยากาศ รับลมเย็นยามมื้อแลงค่ะเพื่อนๆจ้ะ เกาสง ไต้หวันค่ะเพื่อนๆจ้ะ ฟังเสียงน้ำ คลื่นซัดหาด ชมวิวตอนเย็นๆค่ะ มีคนออกมาเที่ยว มาเล่น มานั่งเล่น รับลมชมวิว บรรยากาศ ฝั่งทางนั้นเขาเจ้าก็พากันมานั่งติดเบ็ดกันค่ะเพื่อนๆจ้ะ ติดเบ็ดมานั่งตกปลา ตกปลา ด้านในก็สิเป็นอันหม้องที่จอดรถ จอดเรือน้อยนะคะเนาะ เป็นท่าเรือ เป็นท่าเรือ ฝั่งทางนี้สิเป็นท่าจอดเรือน้อยเนาะ เรือน้อย สิพาไปเบิ่งใกล้ๆจ้ะเพื่อนๆ เรือน้อย เบิ่งท่าเรือ เบิ่งอยู่ทางเรือ ท่าเรืออยู่ทางไอ้เอือเหลียวจ้ะ เคอเหลียว เคอเหลียว นี่ก็สิเป็นท่าอันที่จอดเรือน้อยเนาะ จอดเรือน้อย เจ้าไปหาปูหาปลากลับมา เขาเจ้าก็สิเอาเรือมาจอดไว้นี่ล่ะค่ะ ตอนบานเย็นออกมาถ่ายนี่ก็สิเป็นตอนแลงแล้ว ตะเว็นตกดินแล้วค่ะ อากาศสวยๆทางไต้หวันเนาะค่ะเพื่อนๆจ้ะ เพื่อนชม กันค่ะ นั่งเล่น ตกปลากัน